มาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ บอสมาแล้ว
บอสของฉันเมื่อ
วันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ทีม DekLenGame
วันนี้เราจะต้องมาพาพ่อมาชนะได้
ดูหลอดรถอย่างรวดเร็ว เอาแล้วไงวิกฤตการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้ว มันจะผ่านมาได้ไหม
ผ่านได้อยู่แล้ว ตัวโคตรโหดอ่ะ บอกอะไรเทพแบบคนเทพ
เข้าไปดูใกล้ๆบอสเนี่ยหันไปดูใกล้ๆบอสหน่อยโอ้โหมันกระทืบด้วยอ่ะ
คน นี่
มันกระทืบด้วยอ่ะ จะตายแล้ว
ฉันคิดว่ามัน
เงอ
ตายที่เดิม
นะ
ตายที่เดิมแล้วก็พร้อมกับเดี๋ยว
เย่โดนไปโดนไม่ได้ easy bro easy วู้
ใช่